สวัสดีค่ะ อันนี้ดิฉันก็อยู่ที่สวนสัตว์ประเทศจีนนะคะ ช่วงขาเข้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ายุ่งกับเด็กมากเลยค่ะ เพราะว่ามาเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ นี่ก็เป็นสัตว์ลามิงโก้ค่ะ เนี่ยค่ะ สัตว์เขาตัวใหญ่มากเลยค่ะ สามารถที่ว่าถ่ายได้ใกล้ๆนะคะ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆนกพิราบนะคะ เนี่ยค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ ก็เขาจะมีขายอาหารให้เด็กเข้าไปให้อาหารแล้วก็ถ่ายรูปกับนกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นกเขาตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็จะมีเป็นพินกพิราบนี่ก็เป็นมีหลายสายพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นนกของประเทศจีนโอ้ยตอนบินนี่สวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเสียค่าเข้านี้ก็จะซื้อต้องซื้ออาหารนะคะ ซื้ออาหารแล้วก็เอาเอาอาหารไปให้นกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นกที่นี่สามารถที่ว่าเข้าไปสัมผัสได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วค่ะ นกแก้วนี้เขาก็จะเลี้ยงเป็นอิสระมากเลยค่ะ นกแก้วมันก็มีนกแก้วหลายสายพันธุ์หลายสีเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศหนาวค่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยออกมานะคะ เขาก็จะอยู่ข้างในค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หกองศานะคะ นี่ก็นกก็จะออกมา นกนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาอายุเยอะแล้วค่ะ นกเนี่ยค่ะ เพราะว่านกแก้วนี้ก็จะอยู่ ก็จะมีอายุยืนยาวมากเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะไม่มีกรงเหล็กอะไรเลยค่ะ เขาเลี้ยงแบบอิสระมากเลยค่ะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเอ่อจะเป็นนกเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆลามิงโก้นะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ส่วนมานี่ก็จะเป็นเสือดาวนะคะ เนี่ยค่ะ เสือดาวนี่ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ ทีนี้ก็ตอนมาตอนนั้นคือเยอะมากเลยค่ะ นี่เขาแยกเอาไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะ อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะแยกเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งเขาก็จะนอนค่ะ เพราะว่ามันจะมีสัตว์เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าบางทีดิฉันไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าต้องถ่ายใกล้ๆนะคะบางทีอยู่ไกลก็ถ่ายให้ ชมไม่ถึงนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเมียค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวกำลังตั้งท้องก็มีนะคะแล้วก็ตัวออกลูกก็มีนะคะแต่ว่า ดิฉันจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นตัวเมียนะคะแต่เขาก็เอาตัวผู้มาไว้ด้วยนะคะเหมือนเขาจะผสมพันธุ์กันนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นตัวผู้ค่ะอยู่ร่วมกับตัวเมียนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีคนนะคะเพราะว่าเป็นวันทำงานนะคะ เป็นวันทำงานของหลายๆคนนะคะ เนี่ยค่ะก็จะวิ่งเล่น ก็จะมีไม้ น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่าเป็นสัตว์ดุร้ายเนาะค่ะ จะมีทริปที่ว่าดิฉันพาทุกท่าน ขึ้นรถไปเที่ยวเจอสัตว์เจอ เจอสัตว์ต่างๆนะคะ ต้องขึ้นรถไปนะคะ มีมีอยู่ค่ะดิฉันแต่ว่าจะให้ชมไปทีละคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสือเนี่ย เขารู้ว่าเขาออกมาไม่ได้ ก็มายืน เดินมาใกล้ๆอยู่ก็ถ่ายได้แป๊บเดียวค่ะเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ว่าแข็งแรงที่สุดยังไงดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ